รหัสไก่ตันนี้นะครับโอ้โห โคตรคุ้มเลยทุกคนรหัส40บาทโอ้ยไม่มีที่ไหนแล้วนะฮะมีได้ผลเลยโอ้ย ไม่ต้องฟาร์มไม่ต้องฟาร์มสวัสดีน้องๆที่ใจกระเด็กกันทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้พี่ได้ทำการซื้อรหัสจาก Easyfarm ไปเกลียร์คนในโลกหนึ่งนะฮะมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับก่อนที่เราจะไปเกียร์นะครับเดี๋ยวพี่ทำการซื้อรหัสก่อนนะฮะหน้าเว็บไซต์มันก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนนะฮะเดี๋ยวเรากดเป็นสมัครสมาชิกก่อนเลยนะฮะ สมัครสมาชิกนะฮะชื่อผู้ใช้นะครับเราก็กรอกไปเลยนะฮะรหัสอะไรก็ได้ที่ตัวเองจำได้นะครับช่องต่อมานะครับเป็นอีเมลนะฮะอีเมลอะไรก็ได้นะฮะที่ตัวเองใช้อยู่นะฮะ นะครับช่องต่อมานะครับเป็นรหัสผ่านนะฮะรหัสผ่านแล้วก็ใส่รหัสที่ตัวเองจำได้นะฮะทุกคนนะอย่าไปใส่รหัสที่ตัวเองจำไม่ได้นะเดี๋ยวเราหลงแล้วก็อะไรอีกนะฮะมันจะเดือดร้อนที่หลังนะครับโอเคนะฮะเราสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับมันก็เข้ามาอยู่สู่หน้าเว็บไซต์ตรงเข้าสู่ระบบนะฮะเข้าสู่ระบบนะฮะแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะครับ หน้าเว็บไซต์ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนะ เข้าสู่ระบบเสร็จเรียบร้อยเราก็ต้องเติมเงินนะครับเข้าสู่เว็บไซต์ก่อนนะถึงจะซื้อไอเทมจากเว็บไซต์ Easyfarm ได้นะครับทุกคนสำหรับนะครับเราจะไปเติมนะฮะก็อยู่หน้าแอปพลิเคชันนะฮะของ True Wallet นะฮะทุกคนนะฮะแล้วก็กดตรงไปที่ สั่งซองซองของขวัญนะทุกคนนะครับเดี๋ยวเรามาสร้างซองของขวัญกันทุกคนนะฮะช่องที่1นะฮะให้เรากรอกจำนวน ที่ต้องการเติมนะครับเข้าสู่ Easyfarm นะครับก็น้องจะซื้อ game pass อะไรในราคาอะไรน้องก็กรอกเข้าไปตรงช่องนี้เลยนะครับ ช่องที่2นะครับก็จำนวนคนรับซองนะฮะเราก็พิมพ์เลข1ไปนะครับทุกคน นะฮะแล้วก็ยืนยันกันทุกคนนะฮะยืนยันเสร็จเรียบร้อยนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะขึ้นตรง หน้าแบบนี้นะทุกคนนะให้เรากดปุ่มคัดลอกเลยทุกคนนะฮะ สำหรับการส่งของขวัญเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรากลับไปหน้าเว็บไซต์ของเราเลยนะครับเว็บไซต์ Easyfarm นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาหน้าเว็บไซต์นะครับเราก็กดตรงคำว่าเติมตังค์นะฮะทุกคนกดเติมตังค์เลยนะครับโอเคนะครับเราก็กดตรงที่ลิงก์อังเปานะครับที่พี่ให้น้องๆคัดลอกนะฮะลิงก์มานะครับแล้วก็กดวางไปเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเงินก็เข้านะครับหรือ point นะครับเขาจะเข้าของเรานะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปซื้อรหัสกันดีกว่านะครับสำหรับการเติม point นะครับก็ประมาณนี้นะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราไปซื้อรหัสกันเลยทุกคนนะฮะแล้วก็กดเข้าไปตรงที่ ID เกมออนไลน์นะฮะกดเข้าไปเลยนะครับมันก็ชื่อประมาณนี้นะครับโอ้ยอาหารน้องสตางค์ให้อะไรเนี่ยโอ้โหใจบุญนะครับก็ใครที่นะครับตังเหลือนะครับพอยเยอะนะครับก็สามารถ ช่วยน้องค่าอาหารเนาะนะครับโอเค ID Blox Fruits นะครับเอาใจเด็กไม่ค่อยมีตังค์เวล 2,200 นะฮะสำหรับ ID นี้นะครับราคา40 บาทเองทุกคนพี่ก็จะซื้อ ID นี่แหละนะครับเพราะว่า ก็ อะไรวะกูจะพูดอะไรวะเนี่ย โอเคเราซื้อไปเลยนะครับไปทำเพลงแล้ว รหัสจำนวนหนึ่งเอาจำนวน ID เดียวก็พอนะเพราะว่าพี่จะทำการเอา ID นะฮะไปเกรียนคนในเซิร์ฟเวอร์นะฮะโอเคนะครับรหัสนี้เดี๋ยวพี่จะแจกไปเลยนะฮะพี่จะแจกไปเลยนะครับใครเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วเห็นรหัสแล้วนะครับสามารถเข้าไปเอารหัสนี้นะครับเข้าไปนะครับไปเปลี่ยนรหัสได้นะครับเป็นของตัวเองได้นะครับโอเคก็ถือว่าเอารหัสนี้ให้น้องๆเลยแล้วกันนะครับใครดูนะฮะเราก็กดซื้อไปเลยนะครับพูดบ้างแล้วกูซื้อเลยนะครับผมเราทำการซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับผมในวันศุกร์ที่8เมษายนเวลา 10:45 นะทุกคนนะเราได้รหัสแบบนี้มานะครับเราก็รหัสอยู่ตรงไหนนะครับเราก็ดูตรงนี้นะฮะสินค้าที่ได้รับนะฮะก็คือ นี่เลยรหัสเรานะฮะก็ไอ้นี้รหัสข้างบนนะ ID นะครับผมที่2ก็คือ ID Pass นะครับผมหรือรหัสผ่านของเรานะฮะแล้วก็เอา2รหัสเราไปใส่ในเว็บไซต์อีนี้เลยนะครับ Roblox นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเข้าไปหน้าเกมเลยโอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วนะฮะโอเครหัสไก่ตันก็มีซุปเปอร์นะครับหมัด superhuman นะครับผมเลเวล600นะฮะแล้วก็ดาบซุยๆได้ครับผมเดี๋ยวเราไปดูไอเทมในกล่องดีกว่านะครับมีอะไรบ้างนะฮะโอเคทุกคนโอ้ย คาบุสะเอ้ยอะไรนะเลโกคุกบีนะครับวันโดพูดผิดนะครับอุ้ยมีเยอะเลยนะครับดาบอู้ว้าวว้าวมีเยอะเลยนะทุกคนนะสำหรับดาบนะครับในรหัสไก่ตันนี้นะครับโอ้โห โคตรคุ้มเลยทุกคนรหัส40บาทโอ้ยไม่มีที่ไหนแล้วนะฮะมีไอ้ดาบมีแต่ของโหดๆนะทุกคนนะแต่ตอนนี้พี่ไม่มีผลปีศาจที่จะเล่นนะทุกคนนะเดี๋ยวเราทำการ เดี๋ยวมีผลปีศาจอะไรแบบขายบ้างในเวลานี้นะครับก็มีผลน้ำแข็งนะขายอยู่นะครับผล dark นะทุกคนนะผล dark ผลน้ำแข็งผล dark นะครับ ไม่น่าจะกินเรียนคนได้แล้วทุกคนนะผลน้ำแข็งก็ยังไม่ได้ up stat นะครับไม่ได้ mastery ไม่ครบโอ้ทำดีๆว่าจะกวนคนได้เกรียนคนได้เดี๋ยวเอาดาบไปเกรียนดีกว่าดาบก็พัดไม่ครบเอาไปดีกว่าเอาซุยไปเล่นแล้วกันเดี๋ยวโอเคนะฮะเราก็เห็นคนแล้วในเซิร์ฟเวอร์นะฮะใครไม่รู้นะ ขอ ฮาคิฮึบปึ๊บปึ๊บโอ้ยปวดไม่ได้ปวดไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวเราไปเกาะลิงเลยทุกคนนะ เป็นเกาะที่รวมพลขอผลกันนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปเกาะลิงเลยทุกคนเดี๋ยวเราไปสุ่มผลปีศาจเสร็จเรียบร้อยได้ผลอะไรเดี๋ยวเราไปเกณฑ์คนในเซิร์ฟเวอร์นะฮะเดี๋ยวขอปรับภาพดีกว่ามันมองไม่ค่อยเห็นนะฮะปึ๊บนี่โอเคเพลงเปิดเสียงปึ๊บนี่เราก็เห็นเฮ้ยอะไรวะโอเคโอเคทำไมพี่ต้องพูดโอเคโอเคเดี๋ยววะ What the fuck? มา เราก็อยู่เกาะลิงแล้วทุกคนอ้าวหวัดดีวัยรุ่นใจเกเร โอ้ย โอ้วัยรุ่นขอผลนะฮะ ใครจะเอาผลใครจะเอาผลใครจะเอาผล มาเดี๋ยวพี่ให้เดี๋ยวพี่ให้น้องชายสุ่มให้เอาไปไหนกันล่ะ สุ่มผลละกันได้ผลแล้วโอ้ยอุ้ยได้อยู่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 นะฮะสำหรับ ได้อยู่ผลดีนะครับ คนฟาร์มก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะไปหาเรียนคนดีกว่า อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วทุกคนเห็นแล้วเห็นแล้วเปิดเลยเปิดเลยทุกคน บึ้ม เอา อุ้ย ฆ่าไม่ได้ฆ่าไม่ได้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ฮึบ ฮึบเฮ้ยไม่ตาย เปิด ฮึบ เอาไปกิน มันฆ่าไม่ได้เหรอทุกคนฆ่าไม่ได้ฆ่าไม่ได้ ฮึบยกต้นไม้นะฮะ ทุ่มไปโอ้โห ทุ่มไป นี่นี่นี่ป่วนป่วนป่วนมากวนมากวน ปึ๊บ ปึ๊บยกต้นไม้มา เอาไปกิน ยก โอ้ย สุดยอด ปวดคนข้างล่างดีกว่า เขาน่าจะฟาร์มอยู่แน่เลย ไม่ต้องฟาร์มไม่ต้องฟาร์ม ไหนไหนไหนกำลังฟาร์มอยู่แน่นอนเลย ปึ๊บ นี่ ไม่ได้ฟาร์มเอาตายเหรอ ไม่ตายเหรอ ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย <laughs> โอเค อึ๊บ นี่ <laughs> ตายละ ปวดปวดปวดนะครับผม เดี๋ยวช่วยฟาร์มเดี๋ยวช่วยฟาร์มเดี๋ยวฟาร์มช่วยฟาร์มเดี๋ยวช่วยฟาร์มเดี๋ยวช่วยฟาร์ม เดี๋ยวช่วยฟาร์มเดี๋ยวช่วยฟาร์มบึ้ม เดี๋ยวช่วยฟาร์ม ปึ๊บ โอเคโอเคพี่ไม่กวนแล้วนะฮะก็สงสารน้องเขานะครับน้องเขาน่าจะกำลังฟาร์มอยู่ โอเคครับสำหรับ คลิปวิดีโอนี้ครับก็น่าจะลงเพียงแค่นี้นะทุกคนนะครับใครที่กำลังหาไก่ตันอยู่นะครับพี่แนะนำนะครับไปซื้อ Easy Farm เลยนะครับผม ซื้อง่ายนะครับราคาถูกด้วยนะครับทุกคน อะไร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 ต้องการอะไร นะครับก็เติมง่ายซื้อง่ายนะครับผมราคาถูกด้วยนะครับแล้วก็ของดีๆเยอะนะฮะ ของดีๆเยอะนะครับนะฮะมีซูซุยมีหมัดซุปเปอร์นะครับหลายอย่างนะครับทุกคนนะ ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะนี่ครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่ขอไปก่อนแล้วกันนะครับ กวนมากเดี๋ยว เขานี่อีกนะครับโอเคไปละบ๊ายบายทุกคน